เอาละครับ
เอาละเป็นการแข่งขันกันแบบเสียงเพราะกันแล้วนะฮะระหว่างเพชรบูรณ์กับนนทบุรีนะครับแต่เราจะดูก่อนว่าเพชรบูรณ์ถ้าไปถึงรอบสุดท้ายจะไปทำอะไรกับห้าแสนนะ
มือหนึ่งของจังหวัดเขา หน้าตาแต่เกาหลีเลย นะฮะต้องไปคุยกับคุณชัยสิทธิ์ชัยสำลิดผลอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับครับ
ห้าแสนบาทถ้าเราได้จะนำไปพัฒนาอะไรบ้างครับพี่ครับ
ครับสำหรับเงินงบประมาณที่ได้นะครับท่านผู้ว่าก็บอกว่าในประเด็นข้อที่หนึ่งเลยก็จะจัดสรรให้กับลูกหลานของเราเป็นทุนการศึกษาได้เรียนถึงระดับที่น้องๆจะไขว่คว้าได้ถึงที่สูงที่สุดนะ
ครับ
อ๋อให้เป็นทุนการศึกษาเด็กอ๋อ
ครับจัดแบ่งไว้ เป็นทุนการศึกษาเด็กอีกสักส่วนหนึ่งนะครับจะไปจัดสร้างฝายชะลอน้ำโดยวัสดุยางรถยนต์เก่า
ครับ ดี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 
ครับครับครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ได้ใช้แน่ได้ใช้แน่ฝายนี่นะ
ขอบคุณ ได้ใช้แน่ครับจัดสรรให้ลูกหลานเรา
อ่า
ขอบคุณครับ ขอให้สมพรปากครับขอให้สมพรปากได้ใช้แน่ครับ
ครับครับ
เอาน้องจามาคุยเลยดีกว่าพี่
น้องจามาเชิญ
ผมรู้แล้วพี่ เขาแต่งตัวเตรียมไปสร้างฝายชะลอน้ำ
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยอายุเท่าไหร่ปีนี้
อ่า
ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบแล้วนะ
ยังเรียนอยู่
ยังเรียนหนังสืออยู่สิ
เรียนหนังสืออยู่ครับ
อ่าเรียนที่ไหนอ่ะ
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ
อ๋ออ๋อ
เสียงเสียงทุ้มนุ่มลึกเนาะ
ใช่เป็นอย่างนี้
ผมเรียนอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ
บัณฑิตพัฒนาศิลป์อ่ะแล้ววันนี้ทำไมเราไม่ให้คนอื่นเนี่ยบอลเมื่อกี้เขาใช้ได้เลยนะ
ผมวิ่งไม่ค่อยแข็งแรงครับ
อ๋อผมไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อนี่ได้เป็นคนที่สี่เพราะวิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ใช่ครับ ผมวิ่งมาแล้วตกหลุม
แม่แสดงว่าเขามั่นใจมาก
รักตลอดเลยครับวิ่งแล้วตกหลุม
เหรอ
โอ
รักอะไรอย่างเงี้ยนะ
้ วิ่งแล้วตกหลุมครับ
เฮ้ยดูดูไม่ได้ยินมุกเขาเหรอ
อะไรอ่ะ
วิ่งแล้วตกหลุมรักตลอดเลย
ดูตาเลยครับ ตา ไม่รู้ว่ารักใครครับ
อืม
ตา
เดี๋ยวพ่อจิ้มตาบอดเลย
อ่ามาวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้อง
วันนี้เตรียมเพลงวอนพ่อตากสินมาครับ
อ่าวอนพ่อตัดสินนะครับจากเจ้าเพชรบ
พร้อม เชู
รณ์
ิญ
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระสกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอพร ธนบุรียังมีลูกนี้คนหนึ่ง เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวาวอนแฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร ตามหาทั่วตรอกซอกซอน จากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมาถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา แล้วตั้งนานธนบุรีตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสารบนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน เจ็ดวันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน เรือนตา
โอเค
เฮ้ยไอ้น้องโอ้โห
อะไร
ชีวิตมันเหมือนชีวิตจริงเลย โอ้แบบว่า
ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์
อารมณ์เยอะเลยเออ
ใส่อารมณ์ครับ
เก่งว่ะ
นึกว่าอะไร
ร้องดีนะ ดีร้องดีพี่ไอ้พี่ไอ้โอเคเปล่า
สุดยอดมากเพลงนี้คือเพลงแรกที่พี่ร้องประกวดในชีวิต
เอา เอาดิเอาดิลุงธนบุรีดิ
ฮะ โอ้โหไม่ถามผลการประกวดก่อนเหรอครับ ระดับผมระดับผม <laughs> ก็ตกรอบเลยครั้งแรก
เป็นไงครั้งแรก
โอ้มันเป็นเพลงที่ยากมาก
เอาแล้วนี่เขาร้องเป็นไงอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเสียงแบบขยี้มากคือแบบโอ้มันยากมากนะแค่ขึ้นคำแรกนะมันสำคัญมาก
เออ
อ่า
สมัยผมประกวดยังกรุงธน
หน้าตกรอบ
เออใช่
ก็หน้าตกรอบอะแกขึ้นอย่าง
ไม่เขา
พอดีตอนนั้นผมเนี่ยอยากร้องเพลงพี่ลุงสุริยาแต่ปลื้มอาสอนเพชรสอน
แหลม
สอนเพชรเขาชอบสอนเพชรเขาแนวเขาแนว
สุพรรณ ใช่ ก็เลย
อ่า
สอนเพชร
มาร้องไง
สอนเพชรร้องลุงสุริยา
กรุง ธนบุรี นามนี้ดังไป ทั่วถิ่น
เขามีเขาต้องมีอ่าอย่างเงี้ยอะไรไงเออ
ใช่ไหมครับ
เฮ้ยพี่ให้มันมาเงาเสียง
ยากเลย
โดนแน่
สักพักสักพักผมโตผมก็ร้องเป็นเสียงพี่จินตลาแทนเ
โอ้แน่
ไหนไหนร้องยังไง
ออ
อันไหนไหนไหนจินตลา
ร้องยังไง
สมเด็จพระเจ้าตากสิน
เออ
สรุปแล้วจานี่ใช้ได้นะ
สุดยอดมากพี่
สุดยอดสุดยอดนะ
พี่แอด
พี่แอดฟังแล้วเป็นไงบ้างครับพี่แอดฮะ
นอกจากถ้าให้หลับตานะครับ
เออ
มืออาชีพ
ให้ใครหลับ
เขาเนี่ยเขาที่หลับตากรรมการหลับตาฟังไง
ลองหลับตาเมื่อสักครู่ลองหลับตาแป๊บหนึ่งเสียงระดับมืออาชีพ
เออ
แล้ว
เหมือนเหมือนนักร้องอาชีพนะ
ใช่ใช่เหมือนนักร้องอาชีพครับลืมตาดูแล้วดูการถ่ายทอดดูอารมณ์การถ่ายทอดอารมณ์เพลงก็ถือว่าสุดยอดมาก
ถ้าเทียบเป็นมวยนี่ระดับไหน
ต้องบอกว่าแชมป์สามตำแหน่งไป
ปาเกี้ยว
มวยครับ ต้อง แชมป์สามตำแหน่ง
ข้ามไปสามรุ่นเลย
สาม
สามสถาบันเลยอ๋อสามสถาบันเลย
โอเค
เอาแล้วเอาแล้ว พี่ตั๊กอ่ะพี่ตั๊กว่าไงพี่ตั๊กฟังมาแล้วเป็นไง
ไม่มีอะไรจะเม้นเลยอ่ะมันแบบ
ขนาดนั้นเลย
คือนึกไปถึงหน้าตาแบบนี้จะร้องเพลงได้สุดขนาดนี้ สุดยอดสุดติงสุดติง หนูร้องเพลงได้สุดยอดจริงๆบอกเลยนะจ๊ะแล้วตอนที่หนูร้องเนี่ยแบบว่าคือร้องคนละแบบกับคุณลุงนะคุณลุงเนี่ยเขาจะร้องแบบด้วยพลังไงพุ่งกรุงธนบุรีด้วยความเข้มแข็งแต่อันนี้เขาร้องด้วยอารมณ์ไงแล้วเขาแบบมีคร่ำครวญ
ตามหาแฟนแฟนหายโอ้ตายแล้ว
เอาชีวิตตัวมันเองมาร้อง
อากายอากาย
ก็อย่างที่พี่ตั๊กบอกมันเหมือนเป็นชีวิตของน้องมากกว่าของพี่รุ่ง
มีลูกอยู่คนหนึ่ง
เนื้อเนื้อเพลงไม่มี
ไม่มีประมาณเนี้ย
เนื้อเพลงไม่มีลูก
เดินไปหางานท
ำคือคำว่าเก๊กซิมเคยได้ยินใช่ไหม
เออ
เก๊กซิมแบบกุ้มใจมันทุกทรมานนี่คือหน้าน้องจาเมื่อกี้คือเก๊กซิมจริงๆตอนร้องเพลงมันถึงความรู้สึกของพี่มากๆน้องร้องจากธนบุรีนี่พี่ไปรู้สึกถึงเพชรบูรณ์ได้เลย ร้องแล้วมันได้อารมณ์แต่ว่าตอนที่ร้องเป็นจินตลานี่พี่ไม่ชอบเลย ขอโทษทีช่วงนั้นหลับตาไปนิดนึงแล้วฟังอยู่ก็เลยก็เลยว่าเอาเป็นว่านะฮะสิ่งที่น้องจาทำในวันนี้นะฮะพี่บอกได้เลยว่าดูแล้วมีความกล้ามั่นใจนะฮะแล้วภาษาจีนกล้ามั่นใจเขาเรียกว่าอู่ต้าอีกอย่างหนึ่งที่น้องจามีก็คือ
อู่ฟีลิ่ง
หมิ่งเก๋า
หมิ่งเก๋าอะไร
หมิ่งเก๋า หน้าด้านมาก
หน้าด้านเรื่องอะไร
กล้าแสดง
มันชมอะไรชมว่าหน้าด้าน
มันชมหรืออะไรเนี่ย
กล้าแสดงออกนะหน้าด้านเราไม่อายที่เราจะแสดงอะไรเราแสดงออกไปตามความรู้สึก
อ่ะมาพี่ชม
เอ่อ เป็นการร้องเพลงที่ ผมชอบมาก
โอ้
ในช่วงที่ผมคอมเมนต์อยู่เสมอๆผม หมายถึงอย่างเงี้ยครับ
ร้องด้วยอารมณ์
ร้องเพลงแล้วไม่ต้องไปคิดว่าจะโชว์เก่งอะไรร้องให้คนรู้สึกว่าฉันรู้สึกอะไรอยู่ แล้วเขาก็กระแดะได้ดีมาก
ไม่มีติไม่มีเติม
มี
ไม่มีครับ
มีแนะนำไหม
ไม่มีไม่มีเลย
วิธีที่เขาทำอยู่นั้นเนี่ยดีแล้วดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วนะ
ดีแล้ว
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 ดีแล้วอ่ะถ้าพูดถึงกับลิ้นแข็งเนี่ย ไม่รู้จะติติอะไรเลยดีแล้วเอ้ย
ต้องให้เขาให้เขาพัฒนาเองฮะ
โอเคโอเค
นะครับในวิธีที่เขาเป็นอยู่นั้นถือว่าเขามีตัวตนแล้วก็ชัดเจนใน character วิธีการของตัวเองมาก
โอเค
พี่บูลพอใจไหมครับพอใจไหม เอาแล้ว เอาแล้ว
มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่รอบแรกเราก็ขึ้นต้นเหมือนเป็นรองนิดๆแต่เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าผมยังเหลืออีกหนึ่งคน
น้องน้ำฝนเขานั่งเขานิ่งนะ
สบาย
ชิวนะโถ
น้ำฝนโอเคไหม
ลองแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูหนูจะลงไปลากกับพื้นเลยอารมณ์
หนูจะแถกไปอย่างนี้เลย
เอาพี่ร้องไห้กันสี่ห้าคนเอาที่ร้องกัน
ไม่แน่จริงไม่อยู่นนทบุรีหรอกพี่เอ้ย เอาละครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาชมคนสุดท้ายของจังหวัดนนทบุรีครับว่าจะผ่านเข้ารอบหรือไม่ครับ
เหยียบย่องเยืองยางจำห่างเมืองไม่ จากบิดา
น้องน้ำฝนเป็นคนที่มีเสียงมีเอกลักษณ์มาก
คือน้องเขาเสียงแหลมใสและก็สูงมาก
ซึ่งเวลาที่เขาร้องไป
ว่าไงครับพี่ตาครับ
ดิฉันคิดว่า
ไม่ต้องเลย
กิมยิกลือจ่อห่อเหลียว
กิมยิกไปว่า
กิมยิกวันนี้
แล้วคันยิกยิก
คันยิกยิกก็ไปเก้าสิ
พบกับเราสองคนนะครับในช่วงยามาฮ่าพาไปดู วันนี้ผมกิมละโวยนะครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับเรื่องราวคุณบุ้ยครับ คุณทำอะไรของคุณคุณบุ้ย
เอ้า
ทำอะไรอ่ะ
ก็อย่าพาพาไปดูพบกับศิลปินวันนี้เกี่ยวกับศิลปินคนหน้าขาวต้องเตรียมอุปกรณ์หน่อยแป้งไงแป้งและนี่คือศิลปินคนหน้าขาวเครแมน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามชื่อก่อนครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
เด็ดครับผม
คุณเด็ด เด็ดครับผมนึกว่าเด็ดดวง
โอ้ยคลิปตลกอันนี้ตลก
เด็ดดวงรวมตัวเป็นศิลปินเคลแมนคนหน้าขาวได้ยังไงครับ
เริ่มต้นที่ถนนคนเดินลำปางครับเพราะว่าถนนคนเดินเนี่ยมีเอาไว้ขายวัฒนธรรมแล้วก็เลยคิดกับเพื่อนว่าจะทำอะไรดีให้ถนนคนเดินเรามันมีสีสันก็เลยออกมาเป็นเคลแมน
กำลังสงสัยว่าเคลแมนเนี่ยมันคือการแสดงแบบไหน
ตอนแรกเราก็ยืนนิ่งๆเพราะเราขยับไม่เป็นเพราะเราไม่เคยเรียนไม่เคยแสดงหลังๆก็มีเริ่มขยับเป็นหุ่นศึกษาใน YouTube
จากการที่เราเป็นเคลแมนเนี่ยที่เราไม่ได้คาดหวังแต่มันเกิดขึ้นกับตัวเราครับ
พอเราแสดงผลผลตอบรับมันดีแสดงให้คนมันสนใจเว้ยก็คุยกับเพื่อนไปทั่วประเทศเลยดีกว่าให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยคนอีสานคนนี้เขาไม่เคยเห็น
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาพูดคุยกับพวกเรานะครับขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับส่งเรื่องราวของคุณมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้นะครับเรื่องไหนได้ออกอากาศนะครับรับเงินรางวัลจากยามาฮ่าไป
สามพัน บาทและแน่นอนนะครับสัปดาห์หน้าติดตามเกมระบวยในช่วงยามาพาไปดู